ตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยเข้าถึง เว็บ ทรี เนี่ยมากกว่า สามสิบ ล้านบัญชีแล้ว คนเข้าถึงคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมากขึ้น ต้องบอกว่าเทคโนโลยีไปไกลมาก ๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องคริปโตเคอเรนซีเนาะ powerful มาก ๆ ทำให้คนเนี่ย transfer asset อะไรต่างๆ หากันได้ อันนี้เนี่ยมันมีผลก็คือว่าในเรื่องโลก เว็บ ทรี ต่าง ๆ เนี่ยเขาก็สามารถ transfer asset ที่มุมใดก็ได้ของโลกนี้ มันก็ไม่เหมือนกับ mobile banking ที่เรามีอยู่ เพราะว่ามันก็อยู่เป็น data set หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่พอเป็นอยู่บนบล็อกเชนเนี่ยทุกคนสามารถเชื่อมหากันได้ ในอนาคตเนี่ยเรื่อง เว็บ ทรี เนี่ยก็จะสามารถ apply กับ industry ต่างๆเนาะต้องบอกว่า เว็บ ทรี เนี่ยเข้ามาในวงการแรกๆก็คือเป็น gaming ที่ทุกคนเล่นเกมกันนะครับสามารถโอน asset ให้อีกคนหนึ่งได้นะครับมีผลมากๆเพราะทุกคนบนโลกนี้เล่นเกมและในอนาคตมีอีกหลาย industry ที่เขาจะสามารถเข้ามาได้ทั้ง education learn to earn นะครับ supply management ที่สามารถตรวจสอบธุรกรรมต่างๆ ผ่านบล็อกเชนได้เนาะที่มาของอาหารไปจนถึงผู้บริโภค ในอนาคตเนี่ยโลกของทั้งคริปโตเคอเรนซีบล็อกเชน tech ต่างๆเนี่ย เว็บ ทรี มันจะมาพร้อมเป็นแพ็กเกจร่วมกันนะครับ